ข่าวพักค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบ เมษายน โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ เอาละยังไงงานนี้เอเจนต์รับเกียวเคเรสคงจะย้ายหากว่าอโมริมไม่อยู่ต่อไป โดยกันนี้แมนยูเปิดแขนอ้ารับเลยนะฮะเมื่อทางด้านของเอเจนต์วิกเตอร์เกียวเคเรสเปิดเผยว่านักเตะในความดูแลของตนเองนั้นไม่ได้อยู่ในสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลหน้าหากว่าทางด้านของโรเบนอโมริมอำลาทีมออกไปนะซึ่งโรเบนอโมริมกำลังเนื้อหอมได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปนะฮะที่กำลังเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่ต้องการดึงตัวไปทำงานต่อจากทางด้านของเจเกนคอฟที่วางมือในช่วงจบฤดูกาลนี้ขณะที่อนาคตของวิกเตอร์เกียวเคเรชหัวหอกตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะถูกจับตาอย่างมากเช่นเดียวกันหลังทำผลงานได้ดีและก็มีข่าวเกี่ยวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ล่าสุดนั้นฮาซานเซตินคายาเอเจนต์ของกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้ออกมาเปิดเผยนะว่ามันคงจะยากเลยนะที่วิกเตอร์จะอยู่กับทางด้านของสปอร์ติ้งต่อไปหากนั้นว่าทางด้านของโรเบนอาโมริมตัดสินใจจะอำลาสโมสรเราได้รับ แปด ข้อเสนอสำหรับทางเกียวเคเรชในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและเขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อจะเล่นกับด้านของอาโมริมในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หายังไงกอมวังล่าเต็มใจบริการผีไม่เกี่ยงแค่ขัดตาทัพก็ตามทีนะโดยวินรีกอมบังล่านะฮะเซนเตอร์แบ็กแมนยูเปรมทัศนคติได้ครับผมเหมาะสมครับนายเพื่อผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากขอแค่ได้สวมเครื่องแบบนี้วาดลวดลายบนสนามแค่นั้นก็พอแล้วโดยกอมบาล่าเนี่ยเพิ่งจะประสานงานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ต้านทานลิเวอร์พูลไว้ที่ผลเสมอ สองต่อสอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขัดตาทัพแทนที่แข้งอาวุโสอย่างทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนส ราฟาเอลวาราน จอห์นนี่อีแวนหรือว่าทางด้านของวิกเตอร์ ลินเดเลิฟซึ่งต่างก็ได้รับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้โดยการนี้ทางด้านของผู้เล่นในวัย สิบเก้า ปีรายนี้ปิติมากเลยนะที่มีบทบาทในบิ๊กแมตช์อย่างศึกแดงเดือดแถมผลงานบุคคลโดดเด่นผ่านบอลสำเร็จทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งและโดนชนะในภาคพื้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเกมที่ผมภูมิใจมากในทีมทีมนี้ในตัวทุกคนด้วยและทีมเมทของเราด้วยการเปิดปากผ่านช่องทาง เอ็ม ยู ที วี นะฮะโดยก็แอบเซ็งที่ไม่ได้สามคะแนนนะผิดหวังเรื่องเดียวเดียวเพราะว่าทราบมาว่าสามารถชนะเกมได้เป็นฝ่ายกุมสถานการณ์ในครั้งนี้ได้ ถือว่าร่วมใจกันสู้ได้ดีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ดีแผงแบ็กโฟร์ป้องกันได้ดีนะฮะรวมกับผู้รักษาประตูภาคส่วนอื่นๆด้วยเรานั้นน่าจะได้สามแต้มในบั้นปลายนะแต่ผลที่ออกมาก็ยังน่าภูมิใจถือว่าส่วนตัวผมบรรลุเป้าหมายในครั้งนี้มันคืองานของผมเป็นอารมณ์ร่วมอย่างสูงของตนเอง โดยก็ทราบกันดีหน้าที่ของตนเองที่ต้องทำบนสนาม ทราบกันว่าจำเป็นจะต้องทุ่มเทหมดหน้าตักตั้งแต่โมงยามแรกเพื่อจะสร้างความประทับใจ และก็สนุกกับเกมในครั้งนี้ให้จงได้ นั่นคือสิ่งที่ผมชอบทำ แน่นอนว่ามันคืออารมณ์ร่วม ก็เหมือนทุกครั้งที่ได้โอกาสในการลงสนาม จำเป็นจะต้องทุ่มสุดความสามารถลงไปในครั้งนี้ฐานะผู้เล่นจากทางด้านของ Academy ผมภูมิใจเป็นอย่างมาก ปลื้มปิติ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณผู้จัดการทีม ขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนกับโอกาสที่มอบแก่ผม ก็ทราบกันว่าผู้เล่นทุกคนก็ก้าวมาจากด้านของ Academy ล้วนแล้วภูมิใจกับทางด้านของตราสโมสรต่อทีมเป็นอย่างมาก และก็หวังว่าอนาคตอันใกล้นี้จะมีคนอื่นทะลุขึ้นมาในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะซึ่งกองหลังชาวฝรั่งเศสเชื้อสายคองโก ลงเล่น แปด นัดในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ สัญญาจะมีถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นั่นครับ หานะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ที่ทางด้านของเด็กเกิดใหม่แมนยูขึ้นมาสามารถช่วยทีมชุดใหญ่ได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแฟนผีคิดถึงกันบ้างไหม เดคีอาโผล่ที่เมืองแมนเชสเตอร์โพสต์รูปคู่กับทางด้านของบรูโน่แบบสุดชื่นมื่นนะ โดยการนี้ทางด้านของดาบิด เดคีอานะฮะ อดีตจอมหนึบของแมนเชสเตอร์นะฮะ โพสต์รูปคู่กับทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดส กับทำทีมปีศาจแดงที่เมืองแมนเชสเตอร์ โดยความเคลื่อนไหวของดาบิด เดคีอาผู้รักษาประตูชาวสเปน ที่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีต้นสังกัดนะฮะ นับตั้งแต่หมดสัญญากับทางด้านของแมนยูหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดนั้นเดคีอาเองอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ และก็ได้โพสต์รูปร่วมกับทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางทีมชาติโปรตุเกส และก็กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ขึ้นหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนบอลปีศาจแดงจำนวนไม่ใช่น้อย ที่เข้ามาคอมเมนต์อยากจะให้เดคีอาเนี่ยกลับมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยทั้งนี้บรูโน่และก็ควนมาต้านะฮะอดีตแข้งปีศาจแดงอีกราย ได้เข้ามาร่วมกับเป็นผู้ถือหุ้นของ Rebel Gaming ทีม e-sport ของดาบิด เดคีอาเมื่อปีที่แล้วในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ดีใจนะฮะที่ได้เห็นเดคีอาอีกครั้งยังเฉียวไปเฉียวมาอยู่ใกล้ๆกับทางด้านของโอลด์แทฟฟอร์ดนี่นั่นนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบอกได้เลยไม่ได้เปลี่ยนแค่ฝ่ายบริหารนะเซอร์จิมเล็งจะโละเจ็ดนักเตะแมนยูในครั้งนี้ให้จบได้ โดยการที่ทางด้านของแมนยูในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะเตรียมที่จะยกเครื่องครั้งใหญ่ทั้งผู้บริหารและก็นักเตะหลังสื่อเปิดชื่อเจ็ดผู้เล่นที่จะไม่ได้ไปต่อหลังจบซีซั่นนี้โดยจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนยูตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่งเมื่อวันอังคารที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาหลังทำงานกับสโมสรมานานกว่า สิบเอ็ด ปีและเป็นที่คาดการณ์กันว่าแดนเอชเวิร์ดนั้นจะเข้ามารับงานต่อในครั้งนี้การเข้ามาซื้อหุ้นของปีศาจแดงจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุด จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทางด้านเซอร์จิม แรดคลิฟ อภิมหาเศรษฐีแห่งเกาะอังกฤษ เจ้าของบริษัท อินดีออช ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงภายในครั้งใหญ่กับตำแหน่งต่างๆภายในสโมสรในครั้งนี้ขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นรายงานข่าวนะว่านอกจากการเปลี่ยนตัวฝ่ายบริหารแล้วเซอร์จิม แรดคลิฟซึ่งได้ไฟเขียวจากทางด้านของตระกูลเกลเซอร์ให้ดูแลเรื่องซื้อขายผู้เล่นด้วยกันนั้นยังพร้อมที่จะปล่อยเจ็ดนักเตะออกจากทางทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยนักเตะทั้งเจ็ดคนที่คาดกันว่าจะต้องเก็บกระเป๋าอำลาโลละครในความฝันได้แก่ทางด้านของราฟาเอลวารานและก็จอห์นนี่อีแวนสองเซนเตอร์แบ็กประสบการณ์สูงรวมทั้งทอมฮีตันโกมือที่สามที่จะย้ายออกไปหลังหมดสัญญาเช่นเดียวกันขณะที่แบรนดอนลินเรียนแบ็กซ้ายที่ถูกส่งไปให้กับด้านของอีฟสวิตทาวยืมใช้งานก็คงไม่มีอนาคตกับด้านปีศาจแดงไปอีกแล้วเช่นเดียวกับด้านของอองโตนี่มาซิยานกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ลงเล่นไปแล้วกับทีมทั้งหมดสามร้อยสิบเจ็ดนัดและก็จะไม่ได้ไปต่อหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนอีกสองรายที่คงต้องอำลาทีมก็คือทางด้านของโซฟิยานอัฟราบัชกองกลางทีมชาติโมร็อกโกที่ยืมตัวมาจากด้านของ ทางด้านฟิออเรนติน่าแต่ว่าทำผลงานไม่ดีส่งผลให้สโมสรไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดและทางด้านของโอมาริเฟอร์กูสันกองกลางดาวรุ่งในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะนานนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็น่าเสียดายไม่ใช่น้อยต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกักรัสและก็เชลซีเซ็นสองแข้งสำคัญกับแมนยูเพื่อผู้นำในทีมนะ โดยงานนี้ทางด้านของทางอาวินเรนกักลาสนะฮะอดีตกองหลังของเชลซีแสดงความคิดเห็นว่าทีมเก่าของตนเองนั้นอาจจะต้องเซ็นสัญญากับทางด้านของสองนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างทางด้านของบรูโน่ ฟอร์นันเดสและก็มาคัส แรชฟอร์ดเพื่อจะเพิ่มความเป็นพนะผู้นำในห้องแต่งตัวในครั้งนี้ โดยทั้งนี้ทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดและก็ทางด้านของบรูโน่ ฟอร์นันเดสอาจที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเชลซีทั้งคู่และเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพเชลซีเป็นทีมที่มีนักเตะดาวรุ่งมากมายและบรูโน่ ฟอร์นันเดสก็มีคุณสมบัติในความเป็นผู้นำในการผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้กากรัสได้กล่าวกันด้านของแกรมปิ้งโซนโดยทีมของทางด้านบริซิโอ โปเชติโนบอกได้เลยฟอร์มตอนนี้ย่ำแย่ในรายการนี้โดยปัจจุบันรั้งอันดับที่เก้าของตารางคะแนนและมีแนวโน้มสูงที่จะพลาดตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะฮะเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันในครั้งนี้ซึ่งท็อดโบรีก็พร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลอีกครั้งกับผู้เล่นหน้าใหม่อีกครั้งโดยนับตั้งแต่ กลุ่มสมาคมเคียวเร็กของทางอเมริกาเข้ามาเทคโอเวอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาใช้จ่ายเงินไปมากกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ